สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมดจะมา review แล้วก็ลองทำ how to เครื่องสำอางตัวใหม่ที่มดได้มานะคะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆถามกันเยอะมากเรื่องทรงผมล่าสุดที่มดทำบ่อยๆนะคะ ทรงมดเรียกว่าทรงเลียนแบบน้องมาเฟียแล้วกันนะ ก็อันดับแรกนะคะก็ทำข้างปาดผมข้างหน้าให้มันเป็นปาดออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นแบ่งคือใช้มือง่ายๆก็ได้ค่ะแบ่งผมออกมาเป็นสองข้าง ซึ่งผมก็ควรจะเป็นผมที่มันมีการแบบ dry ให้ตรงปลายมันดูแบบอย่างเงี้ยค่ะสะบัดไปสะบัดมาก่อน แล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ จับม้วนอย่างนี้ ม้วนแล้วก็เหมือนทำผมให้มันเป็นเกลียวเชือกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ม้วน แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปเหมือนมัดปมอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ดึงฉีกปมแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ม้วนม้วนเก็บผมมามากกว่ามันอาจจะดูใหญ่กว่าแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเน้นว่า เป็น ทรงผมมาเฟียมาเฟียก็ต้องไม่เป๊ะอยู่แล้วนะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะดึงให้มันเป็นน็อตน็อตแบบนี้ แล้วก็ฉีกตรงปลายออก จากนั้นข้างหน้าก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือจะใช้กิ๊บดำอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แทรกผมลงไปอย่างนี้ แล้วก็เหน็บเข้าไปจากนั้นคือมดได้เครื่องสำอางมาใหม่นะคะ เป็นของ โซล่านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของเกาหลีนะ ก็ดูตรงนี้ได้เป็นเว็บไซต์นะที่มดขึ้นให้นะคะ ก็เขาส่งมาให้บอกว่าอยากให้ได้ลอง ซึ่งปกติมดก็จะเป็นคนที่ไม่ลองอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะ เพราะว่ากลัวหน้าพัง แต่อันนี้ปุ๊บเนี่ย เขาเขียนไว้ว่าไม่มีพาราเบน ไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่ผสมสี ไม่ผสม mineral oil คือเหมือนกับว่าพวกอะไรที่มดจะแพ้อะมันไม่ได้ผสมไว้ มดก็เฮ้ย น่าจะรอดหนึ่งแล้ว และอีกอย่างที่สำคัญนะคะ คือมดได้มา2ตัว ให้ดูอย่างนี้ก่อน คือตัวนี้ที่เป็นหลอดอย่างนี้นะคะ จะเป็น Primer BB ซึ่งตัวนี้เนี่ยมี SPF 37 PA บวกบวกนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น Primer Pressed Powder Matte อันนี้จะเป็นเนื้อ Translucent นะคะ ก็ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเตรียมผิวให้ดูกระจ่างใสและคุมมันด้วย ที่สำคัญคือพอเห็นแล้วปุ๊บเฮ้ยตัวเนี้ย รายละเอียดแล้วเข้าไปดูเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ปรับผิวให้ดูกระจ่างใสมีสารกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็จะเหมือนกับว่าพรางรูขุมขน ควบคุมมันลดความเงามันของใบหน้าด้วย แล้วเราเป็นคนที่แบบผิวมันอะแล้วตอนนี้อากาศเมืองไทยร้อนมากก็เลยแบบเฮ้ย ต้องลองแล้วล่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ Pressed Powder เขาบอกว่าเป็นกันน้ำและคุมมัน ก็เลยสุดท้ายเลยว่าโอเค ลองละกันนะคะ ก็วิธีใช้ เดี๋ยวให้ดูว่ามันก็บีบออกมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อ BB ปกติเลย ไม่ได้เหลวมากนะคะ ลงที่ผิว ใช้วิธีแตะนี้ได้ ตกใจเหมือนกัน อุ๊ย ขาวไปไหน แต่เดี๋ยวมันจะมีเหตุผลของมันว่าทำไมมันถึงใช้ได้นะคะ มันก็จะไม่ขาวขนาดนี้หรอกแต่ว่า ด้วยความที่มันเนื้อมันเป็น BB ค่ะมันก็จะประมาณนี้ อ่ะที่เมื่อกี้ขาวไปไหนมันเริ่มแบบโอเคใช่ป่ะมันเริ่มเหมือนแบบเอ้ยกลืนมาแล้วแล้วหน้าหมดข้างนี้ก็ชีวิตดูดีขึ้นนะคะ มาข้างนี้ เจอการขาวไปไหนอีกแล้ว และด้วยเราเป็นพวกหญิงที่ไม่ชอบความหน้าขาวอ่ะก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันอุ๊ยจะใช้ได้เลยเนี่ยแต่ว่าพอใช้ไป ลองแล้วมันไม่ ได้ขาวลอยขนาดนั้นนะคะมันก็อ่ะเมื่อกี้ลืม <laughs> เมื่อกี้เห็นใช่ไหมก้อนอุกกาบาตยักษ์ที่มันขึ้นมาตรงคางเนื่องจากมันมีเมนแล้วมันก็ขึ้นมาอุตส่าห์รักษามาตลอดแต่คราวนี้แบบเราทานอาหารที่มันมีแป้งมีนมมีอะไรด้วยมันก็เลยขึ้นจนได้นะคะ ก็ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมมันใหญ่ๆอ่ะก็ลืมเน้นให้ดูก็เนี่ยค่ะมันก็ปิดไปได้เลยนะคะแล้วก็ จริงๆถ้าใช้กับแปรงนะน่าจะง่ายน่าจะถนัดกว่าแต่อันนี้คือมดอยากนำเสนอว่าถ้าใช้กันง่ายๆแบบไม่มีแปรงเพราะว่าจริงๆด้วยเครื่องสำอางเนี้ยมันเป็นของเกาหลีก็น่าจะตอบโจทย์กับเด็กๆน้องๆที่ อยู่ในวัยเรียนนะมหาลัยหรืออะไรที่แบบต้องเผชิญชีวิตกับ BTS MRT หรืออากาศร้อนหรือกลางวันเดินเปลี่ยนตึกเรียนอะไรอย่างนี้คืออันนั้นผ่านมานานแล้ว จำได้ว่ามันก็ร้อนมากเหมือนกันนะ แล้วก็แบบ น่าจะช่วยได้ก็เลยว่าใช้มือแล้วกันเผื่อบางคนไม่มีแปรงนะคะเพราะว่าน้องๆอาจจะยังไม่ได้แบบ ซื้อแปรงลงทุนกันอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ยมันไม่ขาวไปไหนแล้วใช่ป่ะมันขาวอยู่กับหน้าเรากำลังดีซึ่งมันทำให้ผิวดูใส ดูกระจ่างดูพรางรูขุมขนดูพรางรอย อุกกาบาตของมดได้และใต้ตามันก็หายไปแล้วผิวมันจะดูเหมือนจะ matte แต่มันก็ไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะคะมันเห็นไหมคะมันจะดูเหมือนมีเงาสวยๆแต่มันไม่มันเยิ้มอ่ะไม่อยากลงแป้งจริงๆมันก็ได้นะเพราะอันนี้มันเหมือนกับว่ามันหายไปที่ผิวเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะเป็น primer ที่มันเน้นคุมมันอะเราไปดู ingredient ก่อนมันจะมีตัวหนึ่งค่ะ cyclopentasiloxane นะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็น ซิลิโคนชนิดหนึ่งอ่ะมันผสมอยู่นะคะซึ่งถ้าใครแพ้ซิลิโคนก็อาจจะต้องเสี่ยงหน่อยซึ่งโมปกติมันเป็นคนแพ้ซิลิโคนแต่มดลองตัวนี้แล้วเนี่ยมันไม่เป็นไรก็เลยคิดว่ามันอาจจะแล้วแต่ผลิตภัณฑ์จริงๆอ่ะก็ลงแป้งของเขาคู่กันไปปรากฏว่าประสิทธิภาพเมื่อรวมตัวกันปุ๊บดันดีเข้าไปอีกนะคะก็นี่แต่เขามีพับให้มาค่ะก็มีกระจกมีแป้งมีพับแค่นี้เอง translucent ก็ คือไม่มีสีอะไรนะคะกดซับลงไป แบบ เอาว่าชีวิตง่ายๆเร็วๆอ่ะอันนี้ก็ ตอบโจทย์ได้อยู่เหมือนกันนะ อันนี้คืองานของผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเป๊ะเลยโดยไม่ต้องใช้อย่างอื่นแล้วอะคอนซีลเลอร์หรืออะไรไม่ต้องนะคะ แล้วมันก็เลยว่ามันจะแต่งอะไรที่มันดูบางๆเบาๆน่ารักน่ารักให้ดูนะคะ ก็มาใช้ brush ของ Burberry Earthy นะคะ อันนี้มันจะเป็นสีแบบออกโทนธรรมชาติอะ แล้วก็คิ้วนะคะมาทำคิ้ว3มิติให้ดูดีกว่านะการเขียนคิ้วโดยใช้Bolus EX นะคะ ข้างที่มันเป็นแปรงแบบเนี้ย เพราะว่าอากาศมันร้อนถูกปะ คิ้วเนี่ยมันก็ควรจะกันน้ำมันก็ควรจะไม่หลอมละลายไปพร้อมกับอากาศหรือเหงื่อที่เราวิ่งไปวิ่งมาหรือใดๆนะ อันนี้มดจำลองว่าถ้ามดเป็น ใครที่ต้องใช้ชีวิตกับอากาศร้อนนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ปัดขนคิ้วนะ ให้สีมัน drop ลงนิดนึง ให้มันดูแบบไม่เข้มปืดขนาดนี้ค่ะ มันก็จะเลือกใช้อันนี้ของตรีนะคะ ให้มันเป็นโทนน้ำตาลบอลๆหน่อย ปัดเคลือบไปมันก็จะทำให้คิ้วสีน้ำตาลเทาที่เราเขียนไว้มันดู soft ลงนะคะ แล้วก็แนะนำว่าขนคิ้วเนี่ยมันควรจะปัดให้เป็นแนวขึ้น โอเค ต่อด้วยการ highlight shading นะคะ อันนี้มันก็จะใช้อีลามัสกาตัวเดิมนะ ง่ายๆ shading นะคะ เราเฉดตรงจมูกก่อน ตัวนี้มันจะดูเป็นธรรมชาติหน่อย แล้วมดมองว่าแบบ ชิ้นเดียวมันก็สามารถจะใช้งานได้ ครอบคลุมนะ คือเรา shading ได้แล้วเราเอามาแต่งตาได้ด้วย สีขาวลง ในส่วนของดั้งนะคะ เพื่อเพิ่มมิติเข้าไป แล้วก็อาจจะปัดขึ้นไปข้างบนนิดนึง แล้วก็เราใช้สีนี้ ลงทั่วเปลือกตาเลย คือเราเน้นความเป็นธรรมชาติอะเราเน้นว่าผิวดู glow แต่มันไม่มันมาก เพราะว่าเรามีโซล่าในการที่ช่วยในการเป็นเหมือนกับว่าแพ็คผิวเราไว้นะคะ แล้วเราก็มาเพิ่มตรงในส่วนของ ตรงประกายที่เราจะทำไฮไลท์เนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราใช้สีน้ำตาลเนี่ยแหละ ในการคัดเบ้าเบาๆ คัดลงไปเบาๆเอง แค่นี้มันจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากเลย มันไม่ได้แต่งเยอะ สีออกประกายชมพูมุกนะคะ ลงใต้ตา โดยที่เอาประกายมุกเนี่ย ชมพูประกายมุกเนี่ยลงที่ หัวตาอย่างนี้ จากนั้นเอาสีทองนะคะ ลงตรงช่วงหางตาเข้ามาเจอกัน ตัวนี้มันกันน้ำด้วยมันก็จะเหมาะกับชีวิตที่แบบว่า เนี่ยแหละต้องการควบคุมความมันต้องการไม่ให้เยิ้มต้องการให้มันแพ็คอยู่ที่หน้าเราได้อย่างพอดีนะคะ แล้วก็ตัวสีขาวเนี่ยเราเอามาแตะตรงช่วงนี้ได้ด้วยอ๋อไม่ใช่สีขาวดิสีชมพูมุกเนี่ยตรงช่วงรอยหยักของปากนี้นะคะ เพื่อเพิ่มประกาย ในส่วนของลิปนะคะมดจะใช้ของ Tory นะคะตัวนี้ เป็นสี 01 นะคะ มันจะเป็นสีที่ดูเป็นธรรมชาติจะทาจากแท่งก็ได้แล้วก็ หรือเราจะใช้สเปตูล่านะคะปาดสีออกมาเพิ่มแล้วทาลงไป จากนั้นก็ปัดมาสคาร่านะคะปัดขนตาวันนี้ลองมาใช้มาสคาร่าที่มันเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ อยากให้ลุคมันดูแบบ ดู glow glow แล้วก็ดูไม่แบบ ตาไม่หนักมากนะคะให้มันแยกเส้นดูชัดเจนนะคะแล้วก็ข้างล่าง หมก็จะใช้วิธีหวีปัดลงมาอย่างนี้เหมือนเดิมนะ แล้วค่อยตั้งแปรง ค่ะก็ลุคนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถใช้แต่งไปเรียนก็ได้นะแล้วก็จะแต่งไปเที่ยวทะเลก็ได้นะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบอากาศร้อนสุดๆหน้าร้อนเราเนี่ยก็หาอะไรที่ช่วยให้ผิวดูธรรมชาติสวยใสแล้วก็คุมมันได้ด้วยมดว่ามันก็จะช่วยได้นะคะยังไงไปดูกันอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่มดไปทะเลแล้วมดเอาไปลองทดสอบให้ดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
อะไรเงี้ยก็สามารถแบบเหมือนใช้ตัวเดียวแล้วก็ลงที่ผิวแล้วก็สามารถแบบว่าอยู่ที่ทะเลได้ในวันที่แบบแดดไม่ได้จัดแบบรุนแรงมากนะคะเดี๋ยวจะลองให้ดูอันนี้คือผิวที่ลงอยู่แล้วนะแต่ว่ามันสามารถจะลงซ้ำได้ค่ะ ต้องมาใกล้หน่อย ก็ บีบลงมาอย่างนี้นะคะประมาณนี้แล้วก็ สามารถแตะลงไปที่ผิวแบบเติมได้ตัวนี้คือสามารถเติมแล้วแบบมันจะไม่เป็นคราบนะเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวดูแบบดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ
ค่ะก็สรุปแล้วกันเนอะว่า เจ้าตัว2ตัวนี้นะคะที่มดได้มาแล้วมดเอามา review เพราะว่ามดชอบตรงที่ว่าเขาสามารถคุมมันได้ดีค่ะตัวนี้ที่เป็นPrimer BB ตัวนี้เนี่ยสามารถทาทับได้ระหว่างวันจึงเหมาะกับการที่ว่าอย่างเนี้ยที่มดไปเที่ยวทะเลค่ะแล้วมดก็ทาระหว่างวันคือทาทับไปสำหรับว่าเพราะปกติเราต้องทากันแดดทับอยู่แล้วถ้าเราต้องโดนแสงแดดต่อเนื่องยาวๆใช่ไหมคะเวลาใครที่แต่งหน้าก็รู้สึกว่าอุ้ยแล้วทากันแดดทับยังไงล่ะพี่มดเนี่ยค่ะก็คือตัวเนี้ยเป็น BB ที่ทาทับได้แล้วมันไม่เป็นคราบมันก็เลยเหมาะกับการที่ว่าเราไปเที่ยวทะเลได้ดีค่ะส่วนตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าคุมมันดีมากแต่ไม่ทำให้ผิวมดอุดตันขึ้นมานะคะอีกอย่างหนึ่งคือมดโดนน้ำแล้วมันที่บอกว่ากันน้ำได้คือไม่ละลายก็หมายความว่าอย่างเนี้ยมดวิ่งเล่นที่ทะเลค่ะ น้ำที่มันกระเด็นมาโดนเนี่ยมันไม่ทำให้เครื่องสำอางหลุดเป็นคราบค่ะมันก็ยังทำให้ผิวเราดูโอเคอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นอีก2ตัวหนึ่งนะคะที่มดแนะนำสำหรับคนที่ชอบให้ผิวดูเป็นธรรมชาติปกปิดได้ดีนะคะแล้วก็ควบคุมความมันนะคะแต่สำหรับใครที่ผิวแห้งมดว่าอาจจะใช้แล้วอาจจะแห้งไปนะเพราะว่าขนาดมดเป็นคนผิวมันเขาสามารถคุมมันได้ดีนะคะก็ยังไงขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทาง Sola Cosmetic ด้วยนะคะที่ส่งมาให้มดได้ทดลองใช้นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่ติดตามกันยังไงพบกันใหม่คราวหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ